การบุญนั้นย่อมหาเหตุด้วยประการทั้งปวงหากในเมื่อมีเหตุอันไดพอที่จะทาบุญได้ก็ยกเหตุอันนั้นขึ้นมาก็ประกอบบุญเอาบุญเป็นหลักอันนี้ไม่ใช่ว่าทําลมๆแร่งๆไ่รู้เรื่องลวาวเอาบุญเป็นหลักเพราะว่าจะนิมนต์พระพุทธเจ้ามาทำบุญได้ไม่มีเหตุเลยนะก็รู้สึกมันดูกระไรอยู่ก็เลยหานโยบายโดยอาศัยเหตุคือตุ๊กตาแป้งของหลานหล่นแตกตันนั้นเองก็เลยทําบุญต่อนี่เป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้ตำหนิหาว่าเป็นคนทำอะไรไม่รู้เรื่องรู้เล่าเหตุอันที่จะก่อขึ้นึ่งนบุญนั้นไม่สมควรควาหมายความว่าเหตุปรลอบบุญนั้นไม่สมควรพระพุทธเจ้าไม่ว่าพระพุทธเจ้ากลับสรรเสริญว่าหาเหตุทำบุญจะได้เพราะอยากได้บุญอันนี้เป็นอย่างนั้นเพราะนั้นพวกเราผู้มุ่งบุญผู้หวังบุญต้องพยายามตั้งใจท่านผู้ใดมาทำบุญณนะทีนี้ทางคณะแมช่ชีก็ไม่เคยถอย อุตส่าห์พยายามประกอบอาหารหวานข้าวเท่าที่ตัวเองจะกระทําได้แล้วก็อุทิศความดีที่ตัวเองประกอบนั้นเพื่อบุญกุศลแล้วก็ถวายแด่พระผู้มีพระเจ้าอยู่เสมอก็เป็นสิ่งที่น่าเรื่มใส่ในเกตนาและการกระทําน,นั้นอันนี้ผู้ที่เป็นเจ้าภาพศรัทธานั้นก็สะดวกสบายเพราะอาศัยแม่ขานางชีและผู้ประพฤติธรรมนั้นเป็นผู้ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ ก็ทาให้ได้รับความสะดวกในการบําเพ็ญความดีก็เป็นสิ่งที่น่าอนโมธนาสาธุก,การอันนี้ขอให้พยายามเถอะเรื่องบุญกุศลแต่โดยมากเรื่องบุญกุศลนี้ตอนที่เรามีชีวิตอยู่ธรรมดานี่ยังไม่ค่อยมีคุณค่านกนะกราพอตอนที่เราจะตัดใจวเวลาตายแน่เนี่ยมีคุณค่าอหลอเกินคือเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ยได้เป็นอย่างดีเพราะก่อนเราจะออกจากร่างหรือเราจะตายเนี่ยถ้าเราไปเกาะในความดีได้ คืออารมณ์ที่ดีเนี่ยจิตไปยึดเอาอารมณ์ที่ดีมาเป็นอารมณ์คู่ของใจในระยะนั้นเราจะต้องไปเกิดดีถึงสุขได้ถ้าเกิดนึกตึกในทางที่ไม่ดีเนี่ยก็จะก่อให้ไปตกนรกได้เพราะฉะนั้นเรื่องการทำบ,บุญกุศลจึงจําเป็นทําให้ชินจิตมันจะได้เคยต่อความดีพระพุทธเจ้าจึงสอนในหลักอนุสติสิทมีหลักคําว่าจาคานุสติให้ระลึกถึงเรื่องการบริจาคของตัวเอง ศีลานุสติและลึกถึงการรักษาศีลของตัวเองเทวตานุสติและลึกถึงความเป็นเทวดาของเทวดาว่าก่อนจะเป็นเทวดาได้ไม่ใช่ทําชั่วเป็นเทวดาได้เพราะความดีประกอบความดีให้นึกถึงทางที่เป็นเทวดาแล้วก็จะประกอบความดีอันนั้นอันนี้พระพุทธเจ้าสอนให้คุณเคยต่อการระลึกถึงความดีอยู่เสมอในเมื่อเราจะจากล่างคือความตายมาถึงนั้น เราจะได้ลึกถึงความดีเนี่ยอย่างไวเกาะในความดีและจะได้สุขติภพแน่นอนอันนี้เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามฝึกทําให้ใจของเรานี่คุ้นลึกเคยต่อความดีไว้เสมอแล้วเรามีโอกาสจะต้องเข้าสู่สุขติภพคือสวรรค์ได้ร้อยเปอร์เซ็น,น100อันนี้เพราะฉะนั้นก็ขอให้ตั้งใจทุกท่านกันแล้วกัน